สำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้ก็สามารถที่จะโดเนทมาได้ที่เบอร์นี้เลยเนอะ เมื่อวันก่อนฉันจงใจใส่สมุนไพรที่สามารถดึงดูดสัตว์ป่ามาทำร้ายเหล่าพี่น้องตระกูลฟู่ได้ เป็นเหตุทำให้เสือตัวสีขาวตัวนี้บุกเข้ามาทำร้ายพวกมัน แต่ว่าไม่คิดเลยว่าการกระทำในครั้งนั้นจะทำให้ฉันตกที่นั่งลำบากได้ขนาดนี้ ส่วนเรื่องการแก้แค้นที่ทำลงไปก็ไม่เห็นจะสะใจตรงไหนเลยด้วยซ้ำ ฉันคงจะถูกเสือตัวนี้ฆ่าก็วันนี้แหละนะ <laughs> กรรมตามสนองแท้ๆ เสือขาวตัวนั้นนั่งลงกับพื้นงั้นเหรอ ช่างน่าแปลกนัก ทำไมเสือขาวตัวนี้ถึงไม่ทำร้ายฉันกันนะ และก็ไม่รู้ว่ามันจะพาฉันไปที่ไหนกันแน่ ต้นหญ้านั่นมันเรืองแสงอยู่อย่างนั้นเหรอ เสือขาวตัวนี้ทำไมรู้สึกว่ามันกำลังบอกให้ฉันเดินไปหาหญ้าที่เรืองแสงอยู่ตรงนั้น หรือว่านี่จะเป็นหญ้าเรืองแสงที่ได้มีกล่าวเอาไว้ในตำนานของภูเขาบิส ไม่รู้แหละจะเป็นหญ้าเรืองแสงในตำนานหรือจะเป็นยาพิษ ฉันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือก อึดอัด รู้สึกอึดอัดมาก เจ็บปวด เจ็บปวดเหลือเกิน
เสี่ยวซู นายอยู่ไหนนะ รอฉันก่อนนะ เสี่ยวซู ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับนายแล้วก็ฉันจะไม่ให้อภัยตัวเองเด็ดขาด